สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Rures TV วันนี้เราอยู่กันในเกมของ Roblox นะครับ อยู่กันใน map ของเอ่อ Soul Shatter เหรอ จะไม่จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่มันเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้ใช้พลังของไอ้การ์ตูนแซนเปล่าวะ น่าจะใช่ น่าจะใช่แหละนี่ไง Undertale ใช่ไหม Xtail อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย Asriel Sand Flick นี่คืออะไรวะ ไม่รู้อะแต่ผมก็เคยเล่นมานะครับ ผมถนัดตัวนี้นะครับ มาแล้วโอ้ยดูดิ นี่มันแมปใหม่นี่นา ใช่ไหม กูเปิดก่อนเลยเปิดก่อน ฉันตาย ไปตายซะ วิ เรียบร้อย เออ โอ้ยพลังอะไรวะ อุ้ย พลังอะไรวะเนี่ย อุ้ยโอ้โห แล้วมันเล่นมาชุดเดียว เกือบตาย เอาผมจอมมุดดิน เดี๋ยว ผมมุดดินแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ วิผมตายครับท่านผู้ชม ผมไม่ยอมตายครับเฮ้ยน่าจะแมปใหม่ วิโอ้โห แล้วขาอย่างงี้ด้วยนะ reset ตัวเลยดีกว่า เอ้า อย่าลืมไปว่า เอ้ย reset แล้วมันจะมีพลังแฝง อีกนานเลยสิทำไมหน้าจอสีขาววะเนี่ย <laughs> ตายกลางอากาศเคยเห็นเปล่าตายกลางอะไรไม่รู้เนี่ย เกมบั๊กในกระโหลกกะลามากเลยครับ อุ้ย ตัวเริ่มแตกแล้ว โอ้ my god เฮ้ย ใต้ตีนเขียนว่าอะไรวะ อาซูนอลแปลว่าอะไรวะ เฮ้ย แต่ก้นผมมันเขียนว่าอะไรวะเนี่ย ก้น ต้องกดดูก้น ดูก้นไม่ได้ อะไรวะ ลาก่อนครับ ฉันขอโทษ game over แต่ยังไงผมก็จะเล่นตัวเดิมนะครับ เพราะว่าผมถนัดตัวนี้ตัวเดียว ชาร่า แล้ว ชาร่าคือใคร ผมไม่รู้จักผมเพราะผมเพราะผมไม่เคยดูสแตนเลยนะ ไม่เคยดูแบบภาคกวนตีนอะไรเงี้ย ตอนสมัยฮะแต่ก่อนอะ ทำไมตัวนี้มันตัวเล็กจังวะอุ้ยโอ้โหเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ กดผิดตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมตีไม่เข้าวะ ผิดคนอีกแล้วทำไมนี่เราเก็บยังวะ แล้วทำไมมันคนเยอะจังวะเนี่ยเนี่ย ยุคสาม skill แล้ว สามเปอร์สี่ เอาดิเอาดิ โอ้โหโอ้โห พวกนี้มันเก่งไงเนี่ยไอ้พวกนี้มันหมาหมูนี่ว่า เดี๋ยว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  โอ้โหตีตีไม่ทันเลยถ้าถ้าถ้าเราตีกับมันทันมัน มันเป็น skill block กันอะ โอ้โห ไอ้พวก ไอ้พวกไอ้พวกนี้ มันหลบเก่ง หลบเก่งแล้วทำไมฮะ แต่ก่อนไอ้บื้อ โอ้โห ย่าพุ่งมาอย่างนี้ตายเลยฮะสตาร์เบิร์สไปหน่อย อุ้ยทำไมหน้าจอสีขาว เดี๋ยวเดี๋ยว skill stun เหรอเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเหลือเจ็ดเหลือเจ็ด เฮ้ยหน้าจอทำไมมัน อุ้ย อุ้ย มองไม่เห็น เออ โหทำไมฉันได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยหัวใจเราเต็มแล้วอ๋ออ๋อว้าว เฮ้ยแต่มันบล็อกได้วะทำไมผมบล็อกไม่ได้วะบล็อกยังไงวะกดอะไรบล็อกวะ J เหรออะไรวะ B เหรออะไรวะ อ้าวอุ้ย เฮ้ย skill R เป็นการ warp เหรอ อะไรวะ อะไรกันนี่ ไปเกิดใหม่ซะ อุ้ยไม่ลุกเลยเดี๋ยวไม่ลุกเลยอุ้ยโอ้โห มาเลยมาเลยมาเน่เลยมาเน่เลย อุ้ยหายหายนี่อุ้ยไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้โหย มาเป็น combo เลยเนี่ย combo skill กด skill R คืออะไรเดี๋ยวผมไม่รู้เดี๋ยวก่อนใจเย็น โอ้โห มัน combo skill เลยนี่ เรียบร้อย นอนยาวๆไป หุ้ยหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เออ หลบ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 โหอย่างมันเลย ดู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  ถ้าเราใช้ skill สามตอนนี้นะครับ มันจะเป็น skill stun สำหรับเรานะครับเราจะ สามารถเข้าหามันได้ ต้องต้องค่อยๆต่อยมันก่อนนะครับ ผมเป็นพันมันขอโทษที วิ่งไม่ได้แล้วเออ <laughs> นี่ดิอุ้ย โอ้โห พลังมัน ดูพลังมัน เฮ้ยมันป่าโป๊อ๋อไม่ใช่ เกมบั๊ก แขนหลุด เป็นอมองอาร์ตวะนี่ โห และเสื้อที่ผมใส่มาสามปีมันเกิดบั๊กนะครับ ผมก็เลยต้องได้ซื้อเสื้อใหม่มาเปลี่ยน แบบผมใส่เสื้อตัวเก่าไม่ได้ ตัวเก่าผมใช้มาสามปีแล้ว ซื้อมาตั้งห้า Robux แล้วผมผมลองไปซื้อเสื้อแบบเดียวอันอันเดิมมาใส่ ใส่ไปก็แบบกลายเป็นคนที่แบบไม่ได้ใส่เสื้อ มันบั๊กมันอะไรไม่รู้อะผมก็เลยเปลี่ยนเสื้อเป็น skin ใหม่แม่งเลย มาผมจะลองเล่นตัวอื่นนะครับ ฟลิกนี่คืออะไรวะ ดาบเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลังอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้าเกิดบังแล้วตายเหรอ อุ้ยพวกนี้มันโจมตีไม่เข้า อุ้ยยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งอ่ะ นิ่งอ่ะ อุ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผม ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมตีพวกนี้มันไม่เข้าเลย โหกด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 ดิว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหลก แหลก โห โหแหลก โอ้โลหายโลหายเดี๋ยวโลหายไปไหนวะ เออวิบหนึ่งสองสามสี่ห้า เวลสอง เวลสาม ต้อง เดี๋ยว เก่งยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไง โอ้โห ทางไหน ไอ้บ้านี่ หลบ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 โอ้โห หลบไม่ทันเหมือนเดิม โอ้โห แล้วพุ่งไม่ได้ด้วย เกมบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ถ้ามันจะมามุมในตรงเดียวแล้วก็ผมไปตรงอื่นดีกว่า โอ้โห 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 เดี๋ยว กูย้อนผมลงมาเพื่อจะได้ไปหาความมุม อ๋อ เราต้องนี้เราต้องหลบ เราต้องหลบ skill ต้องหลบ เราต้องหลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เยอะเยอะเกินไป นี่ก็ยืนนิ่งๆอย่างนี้เลยนี่ไง เราก็จะไม่ตายนะ เออทำไมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ย ไป เชียนี่ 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 ผมวิ่งเร็วกว่าเดิมอะ ตอนนี้เหลือแค่ดาบ ไอ้พวกนี้มันหลบได้ไงวะ พลังอะไรวะ พลังแซนเหรอ ตาสีฟ้าก็จะแซนอย่างเดียวแล้วแหละ ใช่ผมจะใช้พลังแซนแล้ว แซนไหนวะ ชาร่า ชาร่าตัวเดิมป่าวะ X-Tail นี่นี่ไงแซนเนี่ย ชาร่า ไม่น่าใช่ นอนนี่ไงแซน แซน S เฮ้ย มันมีแลบด้วยนะว่าแลบไหนวะแลบการทดลองเหรอ เยอะเต็มเลยโอ้อย่างเยอะเลย อ๋อ เฮ้ยเราสามารถเปลี่ยน skill ได้ด้วย skill หนึ่งคืออะไรวะ อ๋อกดไม่ได้อะ โอ้โห อ่า skill นี้ใช่เลย ถ้าอย่างนี้ก็ตีกันไม่เข้าเลยดิ เอาตีเข้านี่มา ทำไมเมื่อกี้ผมตีมันไม่เข้าวะ เอาดิเอาดิ ฮ่าตีผมไม่เข้าเลยนี่ เฮ้ยทำไมเลือดผมมีนับหนึ่งวะ ได้ข่าวว่าเท่ ได้ข่าวว่าเท่ หล่อเท่ อุ้ย อะไรวะทำไมตายง่ายอย่างวะเนี่ย โอ้แซนไม่เท่เลยอะ อะไรวะ เฮ้ยตายอย่างง่ายเลย พูด พูดมากอยู่ได้ ผมรู้แล้วตัวอะไรที่สามารถเอาชนะแซนได้ ก็ต้องใช้ตัวชาร่าตัวเดียวแหละที่ใช้พลัง skill สาม ผมเป็นเป้านิ่งโง่ๆเองนะผมขอโทษ เข้ามาโดน skill เองนะไอ้หนู ลาก่อย บึ้มอุ้ยไม่โดน เรียบร้อย แกตาย มีคุณไดโนเสาร์เข้ามาแจม ไอ้ตานี่ เฮ้ยใครวะ เอาอะไรวะมันใช้ไม่ใช้ skill ดึงได้วะ ไอ้พวกนี่มันเล่นเก่งกันจริงๆไม่รู้ trick ของเกมนี้มั้ง เฮ้ยมันบล็อกได้ยังไงกดอะไรบล็อกวะ เดี๋ยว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  ทำไมมี skill สีทองเนี่ยอะไรวะ อ๋อทำไมมี skill อย่างนี้ได้วะ พวกมันเติมเหรอ เติมอะไรวะ แกตายกูหนีก่อนเลย กด skill อุ้ย เดี๋ยวรอรอมา ตกบอ เออ โอ้โหมีการจับขึ้นมาด้วยนะ โอ้โหแหลกแหลกแหลก ไอ้ที่มันเล่นเป็นงานนี่หว่า วิ วิวิจมดินอีกแล้ว ก็บัก โอ้ ไอ้บ้าเอ๋ย ตายท่านอนเนี่ยนะ เดี๋ยวอุ๊ยโกงดาบ <laughs> มันดู อะไรวะ Made by พี ซี เอ หรอ นึกว่า Made by China The only thing keeping I am sorry ลาก่อย เจ้าบ้า ผมเล่นไม่เคยชนะใครเลยนะครับ อ่า เอาแล้วครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปคิดคอนเทนต์มาให้ดีๆนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ